น้อมจิตน้อมใจน้อมอนุโมทนาสาธุในทุกๆบุญค่ะพี่น้อง ขอให้บุญกุศลมื้อนี้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนค่ะที่เห็นคลิปณตอนนี้ค่ะพี่น้อง อนุโมทนาสาธุค่ะ สาธุ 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 ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะค่ะมื้อนี้ก็ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดเป็นหนี้เป็นสินอยู่ก็ขอให้หมดหนี้หมดสินค่ะพี่น้องมื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเนาะค่ะ มาทำบุญเปิดโชคเปิดลาภอยู่วัดแม่ย่าซอมเนาะค่ะพี่น้อง วันที่หนึ่งกรกฎาคมขอให้พี่น้องเบิดสุผู้สุคนได้จับเงินแสนเงินล้านเนาะค่ะพี่น้องสามตัวตรงอีกครั้งเนาะค่ะสำหรับพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาก็ขออนุโมทนาสาธุบุญเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเฮ็ดมาส่ำใดก็ขอให้ได้กลับไปหมื่นเท่าล้านเท่าเนาะค่ะพี่น้องเฮงๆรวยๆวันหวยออกค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะเป็นตัวแทนพี่น้องเนาะค่ะในการตั้งจิตอธิษฐานขอพร พี่น้องเห็นคลิปแล้วก็สามารถตั้งจิตอธิษฐานขอพรไปพร้อมๆกันได้ค่ะพี่น้องบ่มีหยังให้เนาะค่ะพี่น้องนอกจากพาพี่พาน้องเนาะค่ะเดินสายทำบุญเบิ่งความสวยงามตามวัดวาอารามสถานที่ต่างๆเนาะค่ะที่เจี๊ยบได้เดินทางไปเนาะค่ะพี่น้องเฮามีบุญสัมพันธ์เฮาจังได้มาพบพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นช่องทางออนไลน์หรือว่าช่องทางใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะพี่น้องหากเว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องงวดที่แล้วก็ได้โชคลาภจากวัดแม่ย่าซอมเนาะค่ะส่วนมากก็จะได้เป็นสามโตตรงเนาะค่ะพี่น้องสองงวดติดแล้วเนาะค่ะสำหรับสามโตตรงวัดแม่ย่าซอมงวดนี้จะเป็นงวดที่สามเนาะค่ะแนวทางรัฐบาลเนาะค่ะพี่น้องผู้ใดที่ร่วมทำบุญมาก็ให้ไปแล้วเนาะค่ะบ่ได้ให้ช่องทางออนไลน์คือแต่กี้เนาะค่ะพี่น้องเพราะเนื่องด้วยสุขภาพใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะให้ไปบ่ถืกก็สิถูกด่าเนาะค่ะพี่น้องถ้าให้เลขบ่ถืกก็สิถูกด่าก็เลยเซาให้เนาะค่ะพาพี่พาน้องทำบุญตั้งจิตอธิษฐานดีกว่าเจี๊ยบเชื่อว่าผู้ใดที่ทำบุญมาดีแล้วซื้อเลขตัวใดมันก็ถูกแทงหวยตัวใดมันก็เข้าค่ะพี่น้องทำบุญค่ะบ่จำเป็นต้องเอาโชคลาภนำผู้ใดเนาะค่ะพี่น้องถ้าเฮาทำบุญมาดีพอจั่งใดเฮาก็ถูกเลขค่ะ มั่นใจในบุญบารมีมั่นใจในคุณงามความดีของเฮาเนาะค่ะคิดดีทำดีค่ะพี่น้องได้โชคลาภแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะพี่น้องก่อนที่จะเข้าไปเนาะค่ะตั้งจิตอธิษฐานขอพรเปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะกับแม่ซอมเนาะค่ะเดี๋ยวเฮามาตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาแล้วก็ดวงจิตปู่นาคราชแม่ย่านาคราชทุกๆพระองค์เนาะค่ะที่เพิ่นคอยอุปถากอุปถัมภ์เนาะค่ะอยู่วัดแม่ย่าซอมสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้เนาะค่ะพี่น้องทุกครั้งที่มาก็ได้โชคลาภเนาะค่ะพี่น้องบ่ว่าจะเป็นตำน้อยตำลาวตำไทยตำหยังก็ตามแต่ตำมั่วไปเบิดนั่นล่ะพี่น้อง ถ้าเราแบบมีบุญบารมีพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหยังมันก็ได้เบิดแหละ ถ้าเราบ่มีบุญบารมีเฮ็ดหยังมันก็ติดติดขัดขัดเนาะค่ะ สิ่งเดียวที่จะเฮ็ดให้เรามีโชคมีลาภเจริญในหน้าที่การงานการเงินโดยเฉพาะโชคลาภเนาะค่ะพี่น้อง โดยเฉพาะโชคลาภก็คือบุญเนาะค่ะพี่น้อง บ่ต้องไปเชื่อไผดอกพี่น้อง ว่าไปเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วมันสิถูกเลข มันสิถูกเลขบ่ถูกเลขมันก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานี่ล่ะ มันบ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้ใดดอก ถ้าเราจิตใจเป็นบุญกุศล คิดดีทำดี เราได้แน่นอนค่ะ บ่ว่าจะไกลปานใดข้อยก็ดิ้นรนมา บ่แม่นใกล้ๆเด้อค่ะพี่น้อง ชลบุรีไปตาพระยามาสระแก้วบ่แม่นใกล้ๆเนาะค่ะ แวะนั่นแวะนี่ก็ไปกลับก็หกร้อยโลอยู่แล้วค่ะ แวะนั่นแวะนี่เนาะค่ะพี่น้อง ชีวิตข้อยบ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง นอกจากการทำงานแล้วก็ทำบุญเนาะค่ะพี่น้อง ทำบุญอย่างเดียวค่ะ เพราะว่าข้อยเชื่อว่าคนเราเฮ็ดบุญ เฮ็ดบุญมาดีแล้ว มันสิเจริญแน่นอน บุญค่ะ เจี๊ยบบอกเสมอว่าบุญค่ะ บุญอย่างเดียว ที่จะเฮ็ดให้ชีวิตเราไปในทิศทางที่ดีค่ะ ผู้ใดก็ช่วยเหลือเราบ่ได้เนาะค่ะพี่น้อง นอกจากตัวเราเอง บุญ บุญอย่างเดียวค่ะพี่น้อง บางคนที่บ่ค่อยทำบุญได้ยินคำว่าบุญก็อาจจะเบื่อหน่าย แต่สำหรับผู้ใดที่มักทำบุญสร้างบารมีได้ยินคำว่าบุญก็มีความสุขปลื้มปิติล่ะเนาะค่ะพี่น้อง บุญคือแบบคือที่สุดอีหลีค่ะ บุญแล้วก็บารมีที่เราสร้างที่เราปฏิบัติเนาะค่ะพี่น้อง บางคนก็ถามแนวทางโชคลาภมาก็ประกาศณตรงนี้เลยเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ให้แนวทางโชคลาภคือแต่กี้เนาะค่ะ เพราะว่าบ่อยากยุ่งกรรมคนอื่นเนาะค่ะพี่น้อง บ่อยากยุ่งกรรมคนอื่นเนาะค่ะ การที่เราให้โชคให้ลาภคนอื่นไปยุ่งกรรมคนอื่นบ่มีเจ้ากรรมนายเวรผู้ใดอยากให้มีอยู่มีกินเนาะค่ะพี่น้อง เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยเหลือผู้ ช่วยเหลือตัวเราเองเนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเว้าติดเว้าขัดก็ขอโทษขออภัยเนาะ เราต้องช่วยเหลือตัวเราเองเนาะค่ะพี่น้อง ด้วยการทำบุญสร้างบารมีให้เจ้าของ บ่ต้องไปพึ่งพาอาศัยผู้ใดดอกพี่น้อง ถ้าเรายืน ยืนได้ด้วยลำแข้งของเรานี่ คือที่สุดแล้วเนาะค่ะ ของการเป็นมนุษย์ เห็นผู้ใดทำบุญเราก็อนุโมทนาสาธุบุญกับเขา บ่แม่นว่าเห็นคนไปทำบุญก็นั่งนินทาว่าร้ายเขา อันนั้นคือเอาเวรเอากรรมเอาบาปเอากรรมใส่หัวเจ้าของเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้มาบอกมาสอน เว้าให้ฟังซื่อๆนี่ล่ะ ผู้ใดฟังได้ก็ฟัง ผู้ใดฟังบ่ได้ก็เลื่อนผ่าน ถ้าคนทำบุญสิเข้าใจ ถ้าคนปฏิบัติอีหลีสิเข้าใจในสิ่งที่ข้อยเว้า การยุ่งกรรมคนอื่นมากก็บ่ดีเนาะค่ะพี่น้อง แนวทางโชคลาภก็ให้เป็นระยะระยะเนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ให้บ่อยคือแต่กี้ แล้วแต่วาระโอกาส แล้วแต่ เทวดาแล้วแต่ใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ว่าเพิ่นสิให้บ่ให้ก็แล้วแต่เนาะค่ะพี่น้อง บ่ได้ให้บ่อยคือแต่กี้ ให้บ่ถูกก็สิถูกด่าเนาะค่ะ ก็เว้าความจริงนี่ล่ะ ให้บ่ถูกก็สิถูกด่าเนาะค่ะพี่น้อง ก็เซาให้พาทำบุญอย่างเดียว พาทำบุญอย่างเดียวนี่ก็ถือว่าดีแล้วเนาะค่ะพี่น้อง อย่างน้อยพี่น้องบ่มีเวลาไปทำบุญ พี่น้องเห็นคลิปข้อยก็เหมือนได้ทำบุญนำกันกับข้อย เพราะว่าข้อยอนุโมทนาสาธุให้ด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อยู่แล้วค่ะพี่น้อง ให้ได้ค่ะ คำว่าบุญนี่เจี๊ยบให้ได้ ยินดีค่ะ ยินดีที่จะอนุโมทนาสาธุบุญให้ เพราะว่าตายไปข้อยก็เอาไปได้แต่บุญกับบาป ข้อยเอาหยังไปบ่ได้ดอก แม้แต่เงินอยู่ปากเขาก็ยังว่าเฮาให้ คิดเอาแค่นั้นพี่น้อง ตายไปเอาไปได้แค่บุญกับบาป เดี๋ยวจะพาย่างเบิ่งสถานที่รอบๆเนาะค่ะ วัดแม่ย่าซอมเนาะค่ะ ปกติแล้วบ่ค่อยถ่ายคลิปให้เบิ่งข้างหลังเนาะค่ะพี่น้อง ส่วนมากก็จะถ่ายให้เบิ่งแต่ข้างหน้าเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบจะพาย่างไปเบิ่งข้างหลังเนาะค่ะ ข้างหลังก็จะเป็นสถานที่ของพระราหู แล้วก็ท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ โดยเฉพาะตระกูลนาคราชเนาะค่ะพี่น้อง แล้วก็ลูกหลานท้าวเวสสุวรรณเนาะค่ะพี่น้อง บรรยากาศดีแฮงค่ะ องค์ปู่องค์ย่าก็สวยงามเนาะค่ะพี่น้อง มีแต่องค์ใหญ่ๆค่ะพี่น้อง คือแบบที่สุดเนาะค่ะพี่น้อง ผู้ใดมาอย่าลืมเด้อค่ะพี่น้อง ตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับลูกแก้วพญานาคราชเนาะค่ะพี่น้อง ได้แน่นอนค่ะ ศีล ทาน ภาวนา ผู้ใดเฮ็ดก็ผู้นั้นได้เนาะค่ะพี่น้อง ก็สิประมาณนั้นล่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นศาลาเนาะค่ะ ของแม่นางกวักเนาะค่ะ กวักเงิน กวักทองเนาะค่ะ ลองมาตั้งจิตอธิษฐานขอพรเบิ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นศาลเนาะค่ะ ของท่านปู่พญานาคราช แล้วก็รูปปั้นเนาะค่ะ ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเฮาเนาะค่ะพี่น้อง คุณพระพุทธ คุณพระธรรมเนาะค่ะ ยกใส่เหนือหัวเนาะค่ะพี่น้อง ตายไปบุญกับบาปเท่านั้นค่ะ ที่จะนำพาเฮาไปเกิดหม่องใดๆก็ตามแต่เนาะค่ะ บุญค่ะ บุญจะตัดสินเฮาเอง บุญแล้วก็กรรมที่เฮาเฮ็ด ตอนเฮาที่ ตอนที่เฮายังเป็นมนุษย์เนาะค่ะพี่น้อง เว้าติดเว้าขัดแหน่ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ เนื่องด้วยตอนนี้สุขภาพร่างกายก็เพิ่งจะฟื้นเนาะค่ะ เป็นไข้อยู่อาทิตย์หนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศรอบๆเนาะค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญอีกครั้งค่ะพี่น้อง ขอให้ไปหนุนดวงเปิดโชคเปิดลาภให้พี่น้อง เอฟ ซี พี่น้องเบิดสุผู้สุคน บ่ว่าพี่น้องจะคิดการใด ก็ขอให้สมมุ่งมาดปรารถนารวดเร็วทันใจเนาะค่ะ คือแบบที่สุดแฮงค่ะพี่น้อง เดี๋ยวเจี๊ยบกะตั้งจิตอธิษฐานขอพรกับลูกแก้วท่านปู่พญานาคราชเนาะค่ะ ขอให้แตกสามตัวตรงเนาะค่ะ เลขที่เจี๊ยบหยิบงวดนี้เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าเฮาทำบุญ ทำบุญแบบบ่คิด เฮาก็ได้แบบบ่คิดคือกัน ผู้ใดคิดหลายก็คิดไปก่อนเนาะค่ะ รอไปก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ข้อยบ่รอดอกพี่น้อง ข้อยจะถูกเลขมื้อนี้ แล้วก็พี่น้องสายบุญทุกท่านเนาะค่ะ ที่ร่วมทำบุญมาเนาะค่ะพี่น้อง ขอให้แตกสามตัวตรงบนล่างค่ะ สาธุ